แต่น้อยบักใหญ่
น้อง บาดมันมานไปดู นั่นก็เทียมให้เลย ก้อยผัก บ่แม่นก้อยกุ้ง สบายดีแล้วกะสวัสดีตอนเช้าๆ พี่น้องเบิดทุกคนเด้อ อันว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาว พี่น้องฝั่งไทย รวมทั้งพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศที่กำลังติดตามรับชมแม่น้องกิ๊บเนาะ มื้อนี้แม่น้องกิ๊บกะทักทายสบายดีตอนเช้า เป็นมื้อที่ 2 ของการอยู่ไฮ่พี่น้องเอ้ย นอนไฮ่มื้อคืนนี่หนาวซะดอก แต่ว่าตอนนี้น่ะเป็นตอนเช้า แม่น้องกิ๊บมาหากิน มากับเอื้อยเนาะ สายลุยเพิ่นไปทางพุ้นแล้วกะหลานแม่น้องกิ๊บ สำบายดีป้าลุงแน่ลูก
สบายดีป้าลุง
โอเค เสื้อซื้อให้เอาไว้ใส่ตอนนอนบ่ มันจังอุ่นดี เออ เพิ่นกะเอาไว้พี่น้องเอ้ย ผู้เอื้อยแม่น้องกิ๊บเพิ่นอยู่พุ้น มาฮอดหนองแล้วแหละ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมีอีหยังอยู่หนองนี่ คันอยู่หนองนี่มันก็มีหอยมีปลาอยู่ตัวเนาะพี่น้องเนาะ มีกุ้งมีทุกอย่างซะดอก เราไปพี่น้องติดตามรับชมไปนำกัน ว่าสิได้หยังมื้อกินเที่ยงมื้อนี้ น้องกิ๊บก็อยู่นำบ่าวปันอยู่อันไฮ่พุ้น แม่น้องกิ๊บมาพี้มาหาอันแนวกินแนวอยากซะดอก เดี๋ยวลงก่อน แม่น้องกิ๊บได้อันสวิง เดี๋ยวลงก่อนพี่น้องเอ้ยว่าสิหมานบ่
ไปงมหอยแล้วพี่ งมหอยก่อนบัดนี้ มีบ่หอยบ่
ถืกอยู่ไหน
จุ้งบ่
หอย
หอย ย่านมาจุ้งเนาะ
หอยถืกสวิง
ย่านมากุ้ง
หนาวพี่น้องเอ้ย
อ้าย อากาศ
หนาวกะยามันเถาะ เห็นอะไรอยาก โอ้ย คือมีหอยคันบ่ฮึ
อ้าว ก็มีเลยเนาะ อยู่น้ำบ่มีหอย สิว่าจังได
จูดอยู่ ตัว หอย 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 เอ้า
หอยบ่ แม่น้องกิ๊บเพิ่นบ่เอาหอยพี่น้อง แม่ซื้อได้สิเอาเอง
หลายอยู่พี่ กูจูกูจูดอยู่พี่
เฮ้ย ผัดแซ่บไทย
เอา เอา
มา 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 โอ้ย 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 บ่ได้ดอก ไปหาสายแค่ยังไม่ก็ใช้ยัง
นี่พี่น้อง สอนขึ้นมาก็มีแต่ลูกปลาค่อแหมเนาะนี่ แต่ว่ามันตัวน้อย แม่น้องกิ๊บบ่เอา ปลามันตัวใหญ่ ลูกปลาค่อมันยังน้อยพี่น้องเอ้ย ปล่อยมัน บ่เอา มันออกแม่แพร่ลูกมันใหญ่ บ่เอา มันตัวน้อย คันตัวแม่มันสิเอาอยู่ หอย เอาให้เอื้อยแม่น้องกิ๊บ เอา แน่กระตากความ โอ้ พี่น้องเอ้ย ถึก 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 นี่ บาดมันมานไปโดด ป่ากุ้ง มันแนวนี่ตินไปเบิดแล้ว รับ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 ไปเบิดแล้ว แต่ก็หนาวพี่น้องเอ้ยหนาวกะยา ทนได้อยู่ดอก สี่ทนได้ค่ะ โอเค ลงอีกก่อน กุ้งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวห้อนกินออกก่อน มานี่ กุ้งกุ้ง เจ๊จ้าเจ๊กุ้ง สิก้อยกุ้งมันนี่เบิ่งคักเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เอ้ยแม่น้องกิ๊บกับหลานก็จะหอดใส่ล่ะ ก็ ดองว่างเบิ่งพี่น้องเอ้ย บ่น้ำตื้น ว้าย นี่ กุ้งขาวบ่อนไหนอันขี้ตุ่มมันจะขาวพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่อนไหนแหน่สดๆมันจะออกโตดำๆกุ้งนี่ก็ได้ เอาเทิงขี้เหงื่อขี้หยานี่ล่ะ หอยก็เอาหอยกับบาดขึ้นคันแม่น้องกิ๊บบ่เอาก็เอาให้เอื้อยเพิ่น
พี่น้อง แกงให้โลดแม่น้องกิ๊บเพิ่นหั่นหอย เป็นตะมวน
ปอตกุ้งแต่โตน้อยแม่
หอยบ่เฮ้ย
มันโตน้อย
หอยบ่คือกุ้ง
หอยก็น้อยกุ้งก็น้อย
อ้าว
หากแต่ว่าได้หลายอยู่
นี่จะน้อย
แหน่ก็เอา เมื่อเลือกอยู่เฮือน
หอยพี่น้องหอยหอย อะไร โอ้ยพอเราว่าปิ้งพี่น้องพอเราเกี้ยนสีแดงแม่น้องกิ๊บเพิ่นเมา คนแห่งย่านปิ้งอยู่เนาะ ว่าหุยหุยอยู่ เขาสิย่านจ้า หอยสิบ่ตกล่าแล้วหอย หอยลายจะมี
หอยหลายหอยหลาย
หอยลาย หอยหอยหอยหาหาอันนี้มันสิเขากลับ
หอยเอามันจะขาดครับแล้ว ใส่หลายเดี๋ยวเว้ยเอาเต็มกระต้าโลด
เราคงเขาเพิ่นเนาะ
โอ้แหน่พี่น้องเอ้ย ต้องใส่แห้ง โอ้ แบบนี้ก็โอเคกระตาอยู่ได้พี่น้อง กระตาโอเค ใส่ทั้งแหนทั้งหยังนี่ เวลาอันมันอยู่กระตาแล้วลมพัดมันจังบ่แห้งกระแดงพี่น้องเอ้ย โอ้มันยู่ไปบ่ทันแหม่ แหนมันแบบมันที่โพด ถักแต่ว่าคันถือซ้ำนี่กะ ไม่ใช่ชนโอเคอยู่พี่น้องคือเว้าหั่นน่ะ นี่ บาทหาหกโตบาทน้อยหกบาทใหญ่ มันยู่ แหวะ แหมะ บ่ผิดหวังเด้อดอกมาทางนี้ บ่คิดสิสอนนะบ่ได้ เจ้าบ่คิดสิสอนน้ำนาสาวเนี่ยบ่ เน่มันหนาแล้วมันยู่ไปมันสอนยาก
ขึ้นมาก
โอ้ย ผู้ถือกล้องนี่ก็ย่านโทโกะย่านตะปิง นี่พี่น้อง เห็นบ่ บักลาให้บักหลวง โอ้ย คันดูชอนนี่ได้อยู่ คือเก่า วัดก็ตั้งหลายดีเด้อกู มีปะคอ ไม่มีน้ำมันหลายบ่มีตัวหลาน ถือ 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 ได้เติบพี่น้องเอ้ย แม่น้องกิ๊บก็ยังขุนเขียวสอนอยู่ ลองมาสิก่อน โอ๊ย บ่แม่นจ้องสิถึก แต่ก็ถึกอยู่ละ อันนี้แม่น้องกิ๊บกะขึ้นมาได้แต่สอนกันพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งกุ้งว่าได้น้อยได้ส่ำใดแต่ว่าพอได้แหละเอาหลายเดี๋ยวสิกินบ่เบิด อันนี้กะตาแม่น้องกิ๊บพี่น้องเอ้ย กุ้ง พอได้ส่ำนี้กะแต่ว่าหอยนี่เก็บให้เอื้อยแม่น้องกิ๊บนะหอยเราก็ได้บักหลายมัน นี่เด้อ่ะเดี๋ยวเก็บหอยให้เราก่อน เก็บหอยไอ้เอื้อยแม่น้องกิ๊บแล้วก็สิไปเมื่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเอาสิไปเมื่อ สิย่างเมื่อบัดนี้ เก็บผักหนอก ก้อยกุ้งแล้วก็สิเก็บผักหนอกพี่น้องเอ้ยเก็บผักหนอกไปกินกับก้อยกุ้งโอเคพอแล้วนะเอื้อยแม่น้องกิ๊บก็ได้บักหลายนะ เดี๋ยวเมื่อซะก่อนพี่น้องเอ้ยเลาะเมื่อตามนี่แหละยังไก่เตือบอนที่ให้แม่น้องกิ๊บในไกลเพราะว่าลงมาหาแคมให้นะเดี๋ยวอันเมื่อก่อนพี่น้องเมื่อหาเก็บผักหนอกก่อน นี่พี่น้องมาแคมทาง มาพ่อกล้วยโยนไหม ว่ากล้วยนี่เขาจะปาให้มันสุกคาเครือใด เพราะปีมันกะปีมันจนเหี่ยวแห้งกระแดงได้อยู่3 เมตรพี่น้องเอ้ย นี่เดี๋ยวแม่น้องกิ๊บปิดเอาก่อน กล้วยโยน เอาละ ให้ร้านแม่น้องกิ๊บถือ ไปหอมในกล้วยนี่พี่น้องเอ้ยเอาไปได้ดอกเอา3-4 อันโอเคไปเลาะเมื่อบัดนี้ นี่พี่น้องมาฮอดได้บอดผักหนอกก็ได้นี่เด้นี่พ้อผักหนอกแล้ว โอ้ย เอาบ่หลายดอกผักหนอกนี่ก็ได้ เอาประมาณกำหนึ่ง พอแต่กินนี่ก็ พอแล้วบ่แม่นเฮาสิเอามื้อหนึ่งเนาะ นี่ เงาหนึ่งตามให้หน้าเด้ ตามอันแคมให้หน้าเห็นบ่หน้าเขาเจ้า นี่พวกนี่ เอ้ยแม่น้องกิ๊บแล้วว่าบ่เอา แล้วจักสิเอาไปเฮ็ดหยังแล้ววะมื้อนั้นก็กินแล้ว อีกอย่างก็บ่ได้ก้อยกุ้ง เห็นบ่ล่ะ มีอยู่บ่ หอยหมกไรเลย หอยหอยหอย กำลังปงพี่น้องเอ้ย ควายควายควายคือตัวใหญ่แต่อายควายตัวดำกูดู เอาใส่ อายจับควายแน่ น่ะก็เทียมให้เลย
บีออก
ออกแล้วสับ ใหญ่ ควายนี่ นี่พี่น้องผักนอกก็ได้กำบักใหญ่ๆมันนั่นแหละเดี๋ยวโอเคเมื่อบัดดิเมื่ออันหาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากแล้วก็ไปปีนมันต้นก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่น้องกิ๊บตากมันต้นไว้เมื่อวานนี่ ไปปีนมัน ไปสะไปหยังมันให้มันแห้งไว้อะนะ เมื่อก่อน นี่มาหอดเถียงเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องกิ๊บเอากระตาเอาเสียมไปไว้แล้วก็ สิอันมาเตะมันนี่เริ่มแห้งเริ่มมังเลยเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเอากระตาไปไว้ก่อน น้องกิ๊บก็ได้กินยังลูก
โอเค
กินข้าวจี้อิ่มนะบ่ เอาเบิ่งไม่ให้เอาเบิ่ง เออเห็นบักกี่หูด เห็นแต่บักกี่หูดนี่บ่ได้ได้อยากเก็บเลย
โอ้ยเก็บให้กูเลยกูล่ะ
เก็บให้ป้าอุ่นไป
เก็บให้กูดีกว่า
น่ะเบิ่งดูไม่ได้หยังนี่ มึงดูกระตานั่นน่ะ นะมึงดูมีหยังอยู่นั่นน่ะ นะ
กินบ่นี่กินบ่
นะ
พากันกินบ่นี่
ปลากับกุ้ง
ปลากับกุ้งบ่
โอเคเดี๋ยวแม่น้องกิ๊บไปเตะมันก่อนพี่น้องเอ้ยเอาไว้นี่ก่อนมาแต่เตะมันจังเฮ็ดกิน กล้วยโยนอีดากินบ่เป็นอีดาบ่เคยกิน
โกโยน
ไปเตะมันก่อน เดี๋ยวแม่น้องกิ๊บปีนมันก่อนพี่น้องเอ้ย ปีนมันกะ ใช้ตีนร่นเอา ร่นไปแบบนี้ มันก็พีนขึ้นมาดอกพี่น้องเอ้ย ว้ายเปียกขนาด ไป ไปเฮ้ย ฮะ ไป นี่พี่น้อง มาต้นแม่น้องกิ๊บกะ เตะเฮ็ดเป็นคลองเป็นคลองแบบนี้ เป็นคลองเป็นคลองไผคลองมันคือคลองแตงนี่พี่น้องเอ้ยไปแล้วเขาก็มาเตะคลองนี่ออกอีก เพื่อสิสะออกอีกนะ อยากกินข้าวเลย เดี๋ยวสิไปกินข้าวก่อน นี่ เพราะว่ากินข้าวแล้วก็เฮิงๆก็เตะอีกเทื่อนึงยังบ่ได้มื้อละ 2-3 เทื่อพี่น้องเอ้ยมันจังแห้งไวนะคันเฮาบ่รู้ปีนมันก็นานแห้ง เดี๋ยวไปเฮ็ดก้อยกุ้งกินซะก่อน เดี๋ยวแม่น้องกิ๊บเลือกกุ้งกับพี่น้องเอ้ยผักนี่ก็เอาออกก่อน ผักบัวกับผักอันผักดอก แห้งกระแดงไว้เด้อพี่น้องเอ้ยขนาดว่าอันแม่น้องกิ๊บเอาแหนใส่ได้นี่ เพื่ออันบ่ให้ร่มถือหรือว่าอัน มันแดดมันร่มพี่น้องเอ้ยมันก็แห้งกระแดงสะดอก เดี๋ยวเทก่อน คันเลือกนี่ก็ได้หลายเติบอยู่ดอก เลือกออกแล้วก็สิก้อยพี่น้องเอ้ย ก้อยกุ้งกินกับผักหนอกมื้อนี้ มื้อที่สองของการอยู่ไฮ่ มื้อแลงก็เข้าเมือแล้ว เพราะว่าอันมื้ออื่นแม่น้องกิ๊บสิแจกนมเนาะ งานบุญมื้ออื่นนะ เดี๋ยวเลือกก่อน เลือกเอาท่อกุ้งพี่น้องเอ้ย ปลานี่เลือกออก ปลาก็เฮ็ดหมกเอา เฮ็ดหมกใส่ใบตองเอา แต่โตใหญ่ๆ มันกุ้งก็ได้ น้องกิ๊บก็ไปอาบน้ำนำพ่ออยู่อันฝายพุ้น แดดแฮงมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แดดแฮงแดดดี มันต้นแม่น้องกิ๊บจังแห้งไว นี่ก็เลือกนี่ก็ได้บักหลายมันเลยนี่ เลือกออกแล้วจังล้าง น้องกิ๊บก็อึกกระทึกอยู่พี่น้องเอ้ย บ่มีลูกบ่มี อยู่ไฮ่เฮาบ่มี สัญญาณมีบ่เพิ่นว่า อยู่ไฮ่แม่น้องกิ๊บบ่มีสัญญาณพี่น้องเอ้ย มานอนไฮ่ก็แบบ สัญญาณมันบ่ฮอด สัญญาณเน็ตหั้นนะ มันไกล มันไกลบ้าน คือปีแล้วน่ะมีอยู่ แต่ว่าปีนี้บ่มี ปีนี้ก็แบบเกิดฟ้าฝนลมแฮงเลย แบบว่าอัน จักมันเป็นจั่งใด สายมันขาดบ่บุคือใด อีพ่อไปไสซั่นลูก อยู่เทิงเถียงพุ้นน้องกิ๊บก็ได้ เลือกก้อยกุ้ง ปลานี่หมกเอา นี่พี่น้องกุ้งกะเลือกได้หลายเติบ ล้างอีกก่อน โอ้ย แสบมือดิ แสบมือ เดี๋ยวนะเติบ แต่ว่าปลาน้อยนะกะ มกเอา นี่อิ่มอยู่ดอกสองคนกินน้องกิ๊บก็รับเรียบร้อย มาปั่นตำหมกพริกพี่น้องเอ้ย ข้าวกิน นี่พี่น้องกุ้งแม่น้องกิ๊บเลือกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้มาปั่นแล้วก็แม่น้องกิ๊บสิด่างปลา ด่างปลาที่สิมกกันนะ มกไว้ไว้ นี่พี่น้องปลาแม่น้องกิ๊บเลือกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเฮ็ดมกปลาก่อนจังก้อยกุ้ง ใส่ไปนัว ใส่เกลือใส่น้ำใส่เค็มผักหอมไว้ มกผักดูมกปลานี่ยามันเถาะ มกไว้บายพี่น้องเอ้ย ไว้แซ่บเลย บายแจว โอเค หอมหอมไปดู ตั้งเท่า มกตั้งเท่าพี่น้องเอ้ยมันจังหอม โอเค ตั้งไว้นี่แหละ ให้มันสุก เดี๋ยวไปอันก้อยกุ้งก่อน กุ้งนี่กะให้ป้าปันเอาก้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ยเจ้าเก่าเจ้าเดิมแล้วซอยผักหอมอยู่ ก้อยใส่อันผักนาว เดี๋ยวแม่น้องกิ๊บไป ล้างผักหนอกก่อน พี่น้องผักแม่น้องกิ๊บกะล้างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งอัน บ่ปั่นแล้วอัน ก้อยกุ้งใส่อันผักนาว ทำอิฐแม่น้องกิ๊บว่าสิใส่อันมดแดง บ่ปั่นมาบ่แซ่บใส่มดแดงมันว่า เสียงบึมบึมบัม แซ่บนี่พอดี20 บาท20 บาทพี่น้องเอ้ย ใส่ข้าวคั่ว นัว ใส่ปลาแดกน้ำบ่ ก้อยกุ้งใส่ปลาแดกมันนี่เพิ่น จวด ใส่ปลาแดกเพิ่มความหอมความนัวพี่น้องเอ้ยคันขาดปลาแดกแล้วเฮ็ดหยังก็บ่แซ่บ พริก เกลือดีบ่ใส่บ่ ก้อยผักบ่แม่นก้อยกุ้ง รับเนี่ยพี่น้องเอ้ยพวกนี้ กลอีกพร้อมดิ พอปั่นแล้วเดี๋ยวพอดีพี่น้องเอ้ย ก้อยกุ้งเต้นกินกับผักหนอก หมกปลากะบ่ทันสุกดอกพี่น้องเอ้ยเอาไว้มองบ่แดงใบบายบ่แดง อันนี้ปิ้งปลาเข็งปิ้งปลาเข็งเอาไว้ให้น้องกิ๊บน้องกิ๊บนอนอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขึ้นไปกินข้าวสักก่อน ค้างไว้นี่แหละ ย่านอัน หมาน้อย หมาน้อยสิกิน นี่พี่น้องกับข้าวเที่ยงมื้อนี้ ก้อยกุ้งเต้น กินกับผักหนอก ผักหนอกแล้วก็ผักหอม มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเที่ยงมื้อนี้ แดดร้อนนะดิ มาปั่นช้อนยงช้อนใหญ่ด่ะ
เดี๋ยวหั่นเข้มผมไป
นัวมาก
เดี๋ยวคนดูว่า คนเอา
เมื่อเห็นมันแตก
เป็นทางกู
จังหวะอะไรเนาะ ตอนนี้แม่น้องกิ๊บกากินข้าวเรียบร้อยแล้วพี่น้องกะสิได้หาพักผ่อนเนาะกะเตรียมพักผ่อนจะน้อยกะสิได้เมื่อพี่น้อง <laughs> มื้ออื่นมีเวียกสิไปเนาะไปแจกขนมแล้วก็ อีหยังต่างๆให้แจกขนมปังสำหรับพี่น้องกะติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเนาะเดี๋ยวแม่น้องกิ๊บขออนุญาตพักผ่อนสักก่อนซะนะเนาะกะคลิปนี้เอาสำนี้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อแม่น้องกิ๊บใหม่เด้อแม่น้องกิ๊บกะต้องขอขอบคุณ FC เนาะทุกท่านเนาะ FC ฝั่งไทยฝั่งลาวหรืออยู่ต่างประเทศที่เข้ามาให้กำลังใจแม่น้องกิ๊บแม่น้องกิ๊บก็ต้องขอขอบคุณนะกะขอขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องกับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่น้องกิ๊บให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อไปฉันดอกเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อแม่น้องกิ๊บใหม่พี่น้อง